กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับหักเหลี่ยมโจรซึ่งวันนี้นะคะคุณบอยพิษณุเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห มั่นใจมาก
สวยไหมฮะ
เสื้อยืดนี้นะคะเราจะไม่แจกเพราะว่าบอยพิษณุอมไปแล้วก็เลยจะเอามาประมูลขายค่ะ
เพราะมันเปียกนะครับผมไม่ใช่โถ่เอ้ยอันนี้เราแจกท่านผู้ชมเลยนะฮะก็เข้าไปที่แฟนเพจของรายการหักเหลี่ยมโจรนะฮะแล้วก็ไป
<laughs> ค่ะ
search ดูแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่แบบว่าอาจจะโดนเหล่ามิจฉาชีพเนี่ยหลอกลวงมาทุกแบบทุกอย่างเลยนะได้หมด
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรยังไงนะคะ
หรือว่าเรื่องใหญ่หรือว่าตัวเองเนี่ยทำอยู่ได้หมดทุกอย่างเลย
<laughs> เพราะว่าเรื่องของใครน่าสนใจเนี่ยนะอาจจะมีสิทธิ์นำมาออกอากาศด้วยแล้วก็ได้รับเสื้อยืดแบบนี้ไปด้วยนะคะ
คืออย่างนี้ผมอยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าผมเล่าให้พี่ฟังเงี้ยผมมีโอกาสได้เสื้อตัวนี้ไหม
อ๋อ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องแก๊งลักเด็ก
ถูก
เรื่องเนี่ยเคยเกิดขึ้นกับผมจริงๆนะ
นี่คือแกไปขโมยลูกชาวบ้านมาใช่ไหม
ใช่ขโมยไป พี่หญิงไม่ใช่สิคือตอนนั้นผมอยู่ป .4 ป
เอาจริงๆจริงๆค่ะ
.4 ป
ก็ประมาณ 9 ขวบ
10
10 ขวบ
9 ขวบ10ขวบในหมู่บ้านของผมซึ่งตอนนั้นเองเราก็อยู่หมู่บ้านแถวสุขาภิบาล1และหมู่บ้านเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็มืดพอสมควร
อ๋อ อ๋อฮะ
หิวไงก็เลยแบบอยากจะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
อ๋อ ก็คือขี่จักรยานไป
ขี่จักรยานออกไปหลังจากที่เราซื้อของเสร็จแล้วเรียบร้อยกลับเข้ามาละช่วงกับก่อนถึงบ้านนะพี่มันเป็นช่วงที่มืดมากเลยเราก็จะเห็นรถตู้อยู่คันหนึ่งจอดอยู
อือฮึ อืม่
ซึ่งไปจอดในซอยนะซึ่งไปจอดในซอยคือเป็นถนนเมนเราขับมาถนนเมนแต่เขาเข้าไปจอดในซอย
อ๋อฮะ อ๋อ
แล้วเขาก็ออกมายืน
อ๋อ
แล้วก็เรียกเรา
อ๋อ
ให้เรียกเราไปตรงหน้าปากซอย เรียกเราก็ถามบอกว่านี่น้องรู้จักไหมบ้านหลังที่เลขที่นี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วให้เราไปอยู่ใกล้ๆ
อืม
เราไปอยู่ใกล้ๆเขาอะไรเงี้ยเราก็เห็นแล้วเขาไปจอดรถตรงนั้นทำไมบอกเอ้ยเนี่ยไปอธิบายพี่ตรงนู้นหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหลอกเราอะไรเงี้ยคือตอนนั้นนะเรามีโอกาสได้รับข่าวสารเรื่องของแก๊งลักเด็กพอสมควร
อ๋อ อือหือ
มันก็เหมือนแบบ คิดขึ้นมาได้อะหลังจากนั้นผมก็ปั่นจักรยานเข้าบ้านเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
พอระหว่างที่ผมปั่นผมปั่นเร็วมากนะตอนนั้นผมกลัวมากคือน้ำตาคลอเลยแล้วก็สุดท้ายแล้วไอ้รถตู้คันนี้มันก็ขับตามผมมาพี่รู้ป่ะ
อ๋อ เหรอ
ตามจนแบบประมาณสัก2 กิโลอ่ะผมเลี้ยวซ้ายเข้าซอยบ้านมันถอยหลังเข้ามาแล้วมันก็ขับไปเลย
อ๋อเหรอ
ถ้าไม่งั้น
ไม่งั้นนี่
ผมคงไม่ได้อยู่กับพี่แบบนี้
เออโถไม่เป็นไรนะบอย
โอ้ยเจ็บ แรงเยอะมากเลย
<laughs> น่าเกลียดจริงๆนี่คือเรื่องจริงนะไม่ได้ล้อเล่น
นี่เรื่องจริงนะนี่เรื่องจริงนี่ผมจะบอกเรื่องจริงเลยคือว่า
ย้อนไปเมื่อประมาณ40 ปีที่แล้วก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ไม่ขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
20 ประมาณ20เฮ้ย 30เกือบ30 ปีเหมือนกันนะโอ้ยอย่านับปีเพราะมันนานเหมือนกันคือกำลังจะบอกว่าไอ้แก๊งลักเด็กเนี่ย
เออ คิดดู เออเกือบ 30 เห็นไหม มันมีมานานแล้ว
มันมีมายาวนานมากแล้ว
แล้วก็มีไม่หมดแล้วก็มีแก๊งใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วย
หรือยิ่งตอนนี้มันยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นคุณ
สถิติตอนนี้นะคะจากมูลนิธิกระจกเงาเขาบอกว่าในปี 2559 มีเด็กหายอายุ 0-15 ปีหายไปแล้วกว่า 70 คน
3 เดือน
อ้อ
3 เดือน70 คนนี่เฉลี่ยเดือนละเกือบ20 คนเลยเหรอ
ประมาณ 20 กว่าด้วยอะ
20 กว่าคนเลยที่หายเนี่ยนะพี่
เยอะมากอะ
มันเยอะมากเลยนะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะจำนวนเยอะแค่นี้เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ปัญหาเล็กๆหรือว่าเป็นปัญหาเฉพาะครอบครัวถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะคะรวมถึงปัญหาการค้ามนุษย์ที่จะตามมาอีกด้วย
สงสารเด็กนะแล้วก็สงสารคุณพ่อคุณแม่เด็กด้วยเพราะจริงๆแล้วคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ไม่รู้ชะตากรรมลูกของตัวเองว่าลูกตัวเองจะไปอยู่ตรงไหน
สงสารพ่อแม่ด้วย เนาะ ใช่แล้วเราก็
จะได้กินหรือเปล่าจะไปถูกทำร้ายหรือเปล่าเรื่องพวกนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิ
ทุกๆหน่วยงานตอนนี้กำลังให้ความสนใจในการช่วยเหลือนะฮะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีคุณพ่อคุณแม่ในครอบครัวหนึ่งนะคะที่เรียกว่าโชคดีในความโชคร้ายก็คือน้องอ่ะถูกลักพาตัวไปแต่สุดท้ายก็คือตามจนเจอนะคะเดี๋ยวยังไงย้อนกลับไปดูเรื่องราวนี้จาก VTR ได้เลยค่ะ
แฉแหลกแฉเหลี่ยม
ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2554 ข่าวเด็กหายที่สร้างความตื่นตัวให้กับสังคมไทยได้มากที่สุด คงจะเป็นเรื่องราวของเด็กหญิงสิรินทิพย์สำอาง หรือน้องพอมแพม เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ที่หายไปจากพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ การติดตามหาตัวน้องพอมแพมเป็นไปด้วยความยากลำบาก จนในที่สุดโชคก็เข้าข้าง เมื่อมีพลเมืองดีไปพบเด็กหญิงกำลังนั่งขอทานอยู่ที่จังหวัดชลบุรี สภาพเนื้อตัวมอมแมม มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย จึงแจ้งเบาะแสกับทางเจ้าหน้าที่ จนสามารถช่วยเหลือน้องพอมแพม และตามจับกุมคนร้ายที่ลักพาตัวน้องพอมแพมได้ในที่สุด
วันนี้หักเหลี่ยมโจรขอต้อนรับนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็คือคุณวิเศษสำอางและคุณอภิญญาสำอางพ่อแม่ที่เคยผ่านประสบการณ์เด็กหายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่
ครับสวัสดี
ะ
เนี่ยครับ
ครับ
เรื่องราวมันเกิดตอนที่น้องพอมแพมหายไป
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กี่ปีมาละ
ประมาณ5 ปีได้ครับ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่เล่าเหตุการณ์นิดนึงฮะตอนที่น้องหายไปเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นที่ไหนฮะ
อ๋อแต่ก่อนผมทำงานก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับที่อำเภอบางพลีพอดีเลิกงานตอน5
ครับ
โมงเย็นครับเขาก็ ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆเขาที่สนามเด็กเล่นมันติดหมู่ติดบ้านติดห้องอยู่ครับ
อันนี้ก็คือห้องพักของเราแหละ
ห้องพักครับ
บริเวณนั้นซึ่งน้องก็ไป
บริเวณ
เหมือนในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ใช่
ประจำ
ครับในหมู่บ้านเพราะเขาเล่นประจำของเขาเป็นปีๆแล้วครับ
ไหมคะ ค่ะ
แล้วมันผิดสังเกตยังไงฮะ
คือเริ่ม6 โมงเย็นมันจะเริ่มมืดครับ เริ่มมืดแล้วทำไมไม่เห็นเข้ามาก็เริ่มตาม
ออกไปตามแล้วก็ออกไปถามคนแถวๆละแวกนั้นค่ะ
ก็คือหาในละแวกนั้นก่อนเลย
หาละแวกนั้นก่อนว่า
ก็ไม่เจอแล้ว
ครับ
ช่วยกันหาเด็กหน่อยว่าเด็กคนนี้ไม่รู้ว่าวิ่งเล่นตรงไหนหรือตกน้ำหรือเปล่าแถวนั้นก็จะมีคลองค่ะ
เอามีคลองด้วยแล้วไปตามหาดูไหม
ค่ะก็ถามก็ตามหาเด็กเด็กแถวนั้นว่าเห็นน้องไหม เขาก็บอกว่าวิ่งเล่นอยู่แถวนี้ก็ไม่แต่ไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้เขาก็จำไม่ได้
คือณตอนนั้นไม่มีใครเห็นเลยพูดง่ายๆ
เขาก็จะ
ค่ะ
ตามยังไงก็ตามไม่เจอ
ไม่เจอค่ะทีนี้ก็เลยคิดกันยังไงว่าไป แจ้งความดีไหม ก็เลยไปแจ้งตรงที่สถานีย่อยของเขา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยว่างั้นเดี๋ยวคุณเข้าไปแจ้งที่
สถานีใหญ่
สถานีใหญ่แล้วกัน
พอไปสถานีใหญ่ปุ๊บ
ทีนี้ก็เราก็เลยว่าทำไงดีแล้ว ตำรวจแถวนี้ให้เขาลองหาดูก่อนไหมอะไรประมาณนี้
แล้วตำรวจ
กว่าจะเราจะได้เข้าไปที่สถานีใหญ่ก็ดึกแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณ5 ทุ่มแล้ว
5 ทุ่มแล้ว
คือเราหาในละแวกคือถามคนที่ว่ารู้จักเราไหม พี่ปานาอาอุ้มไปหรือเปล่า
ก็ไม่เจอ
ก็ไม่มีค่ะ
ค่ะ
แล้วพอไปสถานีใหญ่ปุ๊บเขาก็บอกรอ24 ชั่วโมงอีก
ค่ะแต่เขาก็ลงบันทึกประจำวันไว้ให้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ยังไงต่อกลับมาที่บ้าน
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะตามเรื่องให้นะว่ามีอะไรอะไรคืบหน้าเขาจะติดต่อเรา
ครับ
ค่ะ
แล้วคือ 2-3 วันที่ระหว่างรอตำรวจด้วยตอนนั้นความรู้สึกคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ก็คิดอะไรไม่ออกครับแต่ก็ตามหาทุกวันครับไม่ได้หยุดทั้งกลางวันกลางคืนไปตลอด
ค่ะเห็นบอกคุณแม่นี่คือเครียดมาก
เครียดค่ะนอนไม่หลับเลย
อือฮึไอ้ที่บอกว่าเราไปตามหานี่คือยังไงคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปบริเวณบ้านหรือยังไงคะ
ใช่ใช่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์
หลังจากที่ตามหาอะไรทุกอย่างแล้วไม่เจอแล้วไปเจอน้องได้ยังไงฮะ ผมจะถือว่ายังมีความโชคดีนะ
เออ
ที่ยังเจอน้อง
ครับ
เจอได้ยังไงครับ
อ๋อพอดี ไอ้คนที่ขโมยไปอะครับเขาพาไปขอทานอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับจังหวัดชลบุรีครับ
อืม
แล้วคนที่เขาดูตามสื่อตามอะไรเขาเจอเขา
เขาเห็นน้อง
เห็นน้องครับ
เขาเห็นน้องค่ะ
ในสื่อ
ในสื่อครับ
ในสื่อค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
ถูกไปเป็นขอทานอยู่ที่ชลบุรี
ครับผม
เบ็ดเสร็จก็คือกว่าที่เราจะได้ไปเจอตัวน้องรวมทั้งสิ้นกี่วันคะ
หายออกจากบ้านไป
หายตั้งแต่วันที่3 สิงหาเจอวันที่23 สิงหาครับ
20 วัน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 เต็มๆที่พ่อแม่ใจจะขาดอะ
มีคนโทรมาแจ้งใช่ไหมครับ
เขาบอกอยู่ที่สถานีตำรวจแล้วตำรวจเขาจะส่งรูปมาให้ดูครับ
ค่ะ
ก็
ว่าใช่ไหมอะไรประมาณนี้
เขาถามว่าใช่ไหมหน้าคล้ายๆไหม
อ้อ
ถ้าใช่เขาจะรับไปเลย
อะฮะ
ถ้าใช่จะรับพวกผมไปรับที่ชลบุรี
อ้อ
ตอนประมาณ
สรุปปุ๊บพอเราดูปุ๊บ
ผมว่าน่าจะ 99.99% นะ
บอกอย่างนั้นเลยทำไมเราถึง
ขนลุกเลย
99.99 ทำไมเราไม่คิดว่าลูกเรา 100% เลย
เพราะโดนทำร้ายครับโดนทำร้ายเยอะมาก
แม่ยังจำไม่ได้เลยค่ะ
หน้าตาบวมปากแตกโดน
โดนทำร้ายด้วยเหรอฮะ
ครับ
ค่ะคือ
โดนทำร้ายร่างกาย
ปากก็ปูดหน้าก็บวม
อา
เขาจะตอน
เหมือนกับเด็กไม่เคยได้อาบน้ำแบบหัวจุกแบบมัด
ผมเผ้า
ผมเผ้าฟูฟ่องเสื้อผ้านี่ดำเมี่ยมตัวนี่เหม็นหึงแบบไม่รู้ไปตรงไหนมาเราก็ไม่เข้าใจ
อืม
จับคนร้ายได้ไหม
จับได้ตอนท้ายที่เขาหนีกลับลำปางครับแต่ตอนที่อยู่ณจุดนั้นเขาจับไม่ได้ครับเพราะเขาหนี
อ้าว
เขาทิ้งเด็ก
เขาทิ้งเด็กแล้วก็หนี
อ๋อ
ตกลงเขาทิ้งเด็กไว้ก็คือทิ้งลูกเราไว้นี่แหละ
เขาทิ้งเด็กไว้ใช่ค่ะ
พลเมืองดีเขาพูดให้ฟังว่าเขาไปตลาดหรืออะไรนะครับไปตลาดตอนเย็น
ค่ะ
ไปเจอน้อง นั่งขอทานอยู่คนเดียวแต่ผู้หญิงยืนอยู่บนสะพานลอยครับผู้หญิงยืนอยู่อีกคนละมุมรอ
ค่ะ
เอาตังค์หรือไงเนี่ย
เหมือนก็จะคอยดูค่ะ
อ๋อเหมือนเฝ้า
เหมือนเฝ้า
เหมือนเฝ้าเหมือนจะคอยดูแล้วก็นั่งอยู่ห่าง
เขาเลย
ให้เขานั่งอยู่คนเดียวแล้วก็เขาก็สงสัยเหมือนกับน่าจะคล้ายๆเขาก็เลยเข้าไปถาม
ค่ะ
แล้วเขาก็ใส่หมวกปิดบังอะไรพวกนี้
เออใส่หมวกแก๊ปแล้วก็
หมายถึงใส่ให้เด็กหรือใส่
ใส่ให้เด็กครับ
ใส่ให้เด็กอะค่ะ
อา
ปิดบังแล้วเขาเข้าไปถามว่าชื่ออะไรเขาก็เปลี่ยนชื่อน้องว่าชื่อน้องเมย์อะไรเนี่ยน้องก็บอกชื่อน้องเมย์
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็ถามว่า มากับใครบอกมากับแม่เขาก็ชี้ไปคนนั้นก็เดินมาครับคนที่เป็นเขาบอกว่าเป็นลูกเขา ลูกเขาพลเมืองดีบอกขอดู สูติบัตรเด็กใบเกิดของเด็ก
ค่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้เอามาหรืออะไรนะครับก็เลย
อยู่กับแฟนเขาก็บอกว่างี้
ก็เลยยื้อแย่งกัน
ก็เลยถามซักไปซักมาเขาก็ลงเขาบอกว่าเขาอะไรปวดท้องอะไรนี่แหละไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็หายไปเลย
ก็คือทิ้งเด็กไว้ตรงนั้น
ก็เลยทิ้งเด็กเลยค่ะ
พลเมืองดีคนนั้นก็เลยพาเอาน้องพอมแพมเนี่ยไปส่งที่ตำรวจเลย
คุณพ่อมีข้อคิด อะไรที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ชมบ้างหรือเปล่า
ช่วงนี้ก็อาจเป็นช่วงปิดเทอมครับก็ มัน ระวังเด็กด้วยเพราะเด็กบางทีอาจจะไปเล่นกับเพื่อนหรือไปไหนก็ต้อง มันเช็คดูด้วยครับเพราะ มันจะ แป๊บเดียวจริงๆครับแป๊บเดียวใน การที่ว่าจะไม่น่า อาจจะไม่ได้เจอหน้าลูกตลอดไปก็มีอาจจะเป็นไปได้ แป๊บเดียวช่วงแป๊บเดียวจริงๆ5 นาที10 นาทีเราอย่าไปไว้ใจ เพราะเด็กบางทีเขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับผมไม่รู้ว่าอันไหนหลอกอันไหนจริง
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะจะได้ให้คุณบอกลูกบอกหลานนะคะว่าเวลามีใครที่ไม่คุ้นหน้าไม่รู้จักเนี่ยมาชวนไปไหนอย่าไปคุย ไม่งั้นก็ จะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้
คุณแม่ครับฝากข้อคิดให้กับท่านผู้ชมนิดนึง
ก็เหมือนกันค่ะถ้าปิดเทอมแล้วก็ช่วยดูเป็นหูเป็นตาผู้ใหญ่ก็ ช่วยดูเด็กๆเวลาเล่นอะไรเล่นอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องเด็กหายอย่างเดียวก็อาจจะเล่นไม่รู้เรื่องแบบลงน้ำลงอะไรอย่างนี้ด้วยหาอันตรายหลายๆอย่างก็ช่วยกันดู ไม่ใช่ว่ามีแต่ลูกแต่หลานไม่ใช่มีลูกหลานตัวเองคนเดียวค่ะ
ก็
ช่วยกันดูค่ะ
ช่วยกันนะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณวิเศษสำอางและคุณอภิญญาสำอางขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เคสนี้คือเคสที่ยังมีโอกาสได้เจอ ลูกของตัวเองนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าฮะในช่วงแฉแหลกแฉเหลี่ยมเรายังมีอีกหนึ่งเคสที่ กำลังตามหาลูกตัวเองเหมือนกันห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
อ้ามาโดนรถแมคโครเสียชีวิตแล้วแล้วเขาก็ฝังอะไรประมาณนั้นอ่ะ คือสภาพตอนแรกเรารับไม่ได้ คือไม่คงไม่จริงหรอกมั้งอะไรเงี้ยพอให้เด็กไปชี้จุดเด็กก็ชี้แบบ2 จุด
หักเหลี่ยมโจร